บิ่งเพิ่นก็บ่เห็นเลยพี่น้อง ผู้เบิ่งก็เห็นแล้ว ก็คอยสนับสนุนกันนะพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ มาจมสู่ฟัง สวัสดีจ้า ขยันตอบคอมเมนต์พี่น้อง ขยันเฮ็ดคลิป ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮาอยากอั่น ฮอดฝั่งเด้อพี่น้อง มีอย่างเดียว สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ ขยันเบิ่งคลิปแหน่มุงเบิ่งหมู่บ่เก่งแหน่ อย่าสิดันแต่หมู่เก่งๆมาให้หมู่บ่เก่งเบิ่งหลาย หมู่เก่งแล้วนั่น ถ้าเจ้าเฮ็ดดี เฮ็ดเป็นตาเบิ่ง เฮ็ดมีความ บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขยัน ก็ได้ทั้งคลิป สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ ผู้ใดขยัน ก็ได้ทั้งคลิป สามัคคีไว้พี่น้อง อืม ตั้งอกเขาเจ้าตั้งอกตั้งใจเฮ็ดปานนี้ ก็เบิ่งให้เขาเจ้าแหน่พี่น้อง ถ้าเฮาอยากอั่น ฮอดฝั่งเด้อพี่น้อง มีอย่างเดียว ต้องขยันพี่น้องจ๋า ขยัน ขยันเท่านั้น ผู้ใดขยัน ก็ได้ทั้งคลิป สวัสดีจ้า เป็นกำลัง บางคน เพื่อเพิ่นสิได้พี่น้อง เพิ่นก็ใช้เวลาคือกัน แต่คลิปบ่เบิ่งคลิปหมู่ ก็บ่มี ก็หมู่บ่เก่งเบิ่ง ก็เบิ่งเขาเจ้าแหน่ แนะนำ ต้องขยันพี่น้องจ๋า ขยัน ขยันเท่านั้น บางคนเพื่อเพิ่นสิได้พี่น้อง เพิ่นก็ใช้เวลาคือกัน ต่อย คนเฟซบุ๊กไม่ช่วยคนเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนบ่ สามัคคีไหมพี่น้อง อืม ตั้งอกเขาเจ้าตั้งอกตั้งใจเฮ็ดปานนี้ ก็เบิ่งให้เขาเจ้าแหน่พี่น้อง ใจให้สุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ สู้ๆกันไปพี่น้อง เขาเจ้าแน่ เนาะ ช่วยกัน บ่ช่วยกันก็จักไผสิมาช่วย ก็บ่มีหมู่มีพวกล่ะพี่น้อง เบิ่งหลายก็ได้หมู่หลายพี่น้อง เฮ็ดคลิปดีหน่อย คนเฟซบุ๊กไม่ช่วยคนเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนบ่แห้งได้หมู่หลาย เฮ็ดคลิปดีๆออกมา เฮ็ดสุดความสามารถเจ้าของขยันตอบคอมเมนต์พี่น้อง ขยันเฮ็ดคลิป ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮาอยากอั่น ฮอดฝั่งเด้อพี่น้อง มีอย่างเดียว สวัสดีจ้า เป็นกำลัง ต้องขยันพี่น้องจ๋า ขยัน ขยันเท่านั้น ถ้าเฮาอยากอั่น ฮอดฝั่งเด้อพี่น้อง มีอย่างเดียว บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย สามัคคีไหมพี่น้อง อืม ตั้งอกเขาเจ้าตั้งอกตั้งใจเฮ็ดปานนี้ ก็เบิ่งให้เขาเจ้าแหน่พี่น้อง น้องเนาะ ต่อย คนเฟซบุ๊กไม่ช่วยคนเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนบ่ กับผู้บ่เก่ง ก็ดันดันเก่งๆดันไปให้ผู้เก่งๆเบิ่งแหน่ ผู้เก่งแล้วก็เบิ่งหมู่แหน่ บางคน เพื่อเพิ่นสิได้พี่น้อง เพิ่นก็ใช้เวลาคือกัน แหน่หมู่เบิ่งหมู่บ่เก่งแหน่ อย่าสิดันแต่หมู่เก่งๆมาให้หมู่บ่เก่งเบิ่งหลาย หมู่เก่งแล้วนั่น ต่อย คนเฟซบุ๊กไม่ช่วยคนเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนบ่เมื่อยก็พัก หยุดพักผ่อน ขยัน บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย ก็แฮ่งได้หมู่หลาย เฮ็ดคลิปดีๆออกมา เฮ็ดสุดความสามารถเจ้าของ บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย กับผู้บ่เก่ง ก็ดันดันเก่งๆดันไปให้ผู้เก่งๆเบิ่งแหน่ ผู้เก่งแล้วก็เบิ่งหมู่แหน่ ถ้าเราอยากอั่น ฮอดฝั่งเด้อพี่น้อง มีอย่างเดียวเนาะเนาะ เขาเจ้าแหน่ เนาะ ช่วยกัน บ่ช่วยกันก็จักไผสิมาแหน่หมู่เบิ่งหมู่บ่เก่งแหน่ อย่าสิดันแต่หมู่เก่งๆมาให้หมู่บ่เก่งเบิ่งหลาย หมู่เก่งแล้วนั่น สามัคคีแหมพี่น้อง อืม ตั้งอกเขาเจ้าตั้งอกตั้งใจเฮ็ดปานนี้ ก็เบิ่งให้เขาเจ้าแหน่พี่น้อง ก็แฮ่งได้หมู่หลาย เฮ็ดคลิปดีๆออกมา เฮ็ดสุดความสามารถเจ้าของช่วยๆกัน เอ ไอ ก็ช่วยดันแหน่เนาะเนาะ เนาะเนาะ คันหมู่บ่เก่งเบิ่ง ก็เบิ่งเขาเจ้าแหน่ แนะนำ กับผู้บ่เก่ง ก็ดันดันเก่งๆดันไปให้ผู้เก่งๆเบิ่งแหน่ ผู้เก่งแล้วก็เบิ่งหมู่แนวเนาะ เมื่อยก็พัก หยุดพักผ่อน ขยัน แต่คลิปบ่เบิ่งคลิปหมู่ ก็บ่มี ต่อย คนเฟซบุ๊กไม่ช่วยคนเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะไปช่วยใคร เนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนบ่ขยันตอบคอมเมนต์พี่น้อง ขยันเฮ็ดคลิป ถ้าเฮ็ดก็แฮ่งได้หมู่หลาย เฮ็ดคลิปดีๆออกมา เฮ็ดสุดความสามารถเจ้าของ ก็บ่มีหมู่มีพวกล่ะพี่น้อง